สวัสดีครับพบกับบ้านดอนฟาร์มครับผม นานแล้วฮะไม่ได้ลงวันนี้มาเจอกันหน่อยครับวันนี้คัดกุ้งครับไม่ได้ลงจับ คัดข้างบนครับ กุ้งคามตัวใหญ่ครับกุ้งกล้ามตัวผู้ล้วน
ยกมา
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่องบ้านดอนฟาร์มครับผม ช่องน้อยๆเพิ่งหัดทำ อาชีพเลี้ยงกุ้งครับ วันนี้ขายปากบ่อครับผมไม่ได้ไปแพฮะ แต่ว่ากุ้งขาวไปแพมหาชัยครับผมกำกามมีพ่อค้ามาซื้อปากบ่อครับ ยังไม่ได้ตีราคากันครับรอดูไซส์ก่อน
กาแก
มาแล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่องบ้านดอนฟาร์มครับผม บ้านดอนฟาร์ม Channel ของคนเลี้ยงกุ้งกุ้งเลี้ยงคนครับผมช่องของคนเลี้ยงกุ้งกุ้งเลี้ยงคนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมอาชีพเราคือเลี้ยงกุ้งกุ้งเลี้ยงคน วันนี้กุ้งกล้ามตัวใหญ่ครับผมเป็นตัวผู้ล้วนครับ พ่อค้ามาซื้อปากบ่อเลยครับผมนู่นครับพ่อค้านั่งรอ พอรอคัดแยกเสร็จ แล้วก็ตีราคาเลยครับ
เรายังได้กินอยู่เลย
นี่ครับ ชั่งกิโลให้พ่อค้าแล้วครับ ชั่งเสร็จก็ขึ้นเลยครับผม แต่กุ้งขาวพ่อค้าไม่ได้ซื้อครับกุ้งขาวเราต้องไปขายเองที่แพมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครครับ กุ้งก้ามกรามนี่พ่อค้ามาซื้อปากบ่อครับผม ยังไม่รู้ว่าเขาให้ราคาเท่าไหร่รอก่อนดูไซส์ก่อนครับ
มาแล้ว ไม่ต้องเคลียร์ มาแล้ว
รองเท้ามาออกด้วย ยกดิ มึงก็ยกดิ
เฮ้ย เอาไก่ย่างเขากินแล้ว แต่บอกว่ารถข้าวไง
ตีนี่ครับ เจ็บเลยเนี่ย
ดินเปียกๆ แล้วห้อง ตีนเปียกๆ
แสดงว่าหน้าเมย์มันใส่ในตีน
เอาเมื่อกี้มันลุกออกมา มันล้นไปหลังตีนมันโดด
กุ้งก้ามตัวผู้ประมาณ 7 ตัวโลครับ มันก็มีตัวเมียมั่งประปราย ตัวเมียก็ประมาณ 15-16 ตัวโลประมาณนี้ครับ
เทไปดิ เทไปดิ ยกไปไหมแล้ว ไม่ขี้เกียจมาเทก็ไม่ต้องกิน
มันเอาไปลิ้นเลย เดี๋ยวมันเอามา เอาไปลิ้น เอาไปลิ้นแจกกันเลย
ลิ้นแล้วก็มาตั้งที่เนี่ย เดินมาเทเอา ไม่ได้ห่วงหรอก เดินมาเทเอา
ฝากมาด้วย
เดี๋ยวเอาตะปูตอก
พ่อค้าตีราคาแล้วนะครับผม ก้ามกรามก็ให้โลละ 200 บาทครับ ตีราคาเดียว ตีตัวเดียวเลยครับ ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่รวมกันครับ โลละ 200 บาทครับผม ตอนนี้กุ้งก้ามกรามกำลังขึ้นครับ กำลังแพงครับผม ออกจากบ่อโลละ 200 ถ้าไปที่ตลาดก็คำนวณเอาครับผม ระยะทางตามระยะทางครับ พ่อค้าตีราคาเรียบร้อยแล้วครับผม โลละ 200 บาท
ไงมันก็เลยยุบ
นั่นเหลือ นั่นเหลือ เอาเยอะดิ
ปากทางเขาเฮ้ย ก็มึงเรียกรถปลาหมึกมาปากทาง ทำมาตั้ง 30 กว่าปี
มีปลาหมึกมาขายด้วยครับ
ตีแล้ว สอง ตีไว้สองตั้งหลายวันแล้ว ไม่ได้ตีวันนี้
มีปลาหมึกมาขายที่บ่อเลย ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกแห้ง
เพิ่มอีก
อ้าว มันนั่งได้ชื่อว่าพี่น่ะต่างหัวหน้าครับไ
ไปถึงปลาหมึก
ไม่ทันชัดเลยว่า
เดินรอบ
เขาคุยกันสองคน
ครับผม ขอบพระคุณมากครับที่ติดตาม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ช่องบ้านดอนฟาร์ม Channel ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ่อหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ